ออโต้ฮาเวนนะครับที่เก็บของเก่านะกะตัวตลกนะฮะหรือว่าเดอะคาวกับ perk ที่สุดแสนจะธรรมดามาก ไม่ใช่ perk ดิเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ add-on ธรรมดาธรรมดาฮะ เจอลุงบินว่ะ สวัสดี สวัสดีจากคอเด็ด ไปก่อนแผนหนึ่ง หลงฮะไม่เป็นไร กระทืบไป อยู่ตรงนี้วิ่งกันเยอะแยะนะครับเขาโดดล่อปะ โดนไปแผลหนึ่งปะ กระจายความเจ็บปวดไหมฮะ โดนไปก่อนคนแรก ปะลงห้องวีกันเพื่อน เครื่องตรงนู้นมันจะเสร็จแล้วนะ ไปโซนเครื่องก่อนดีกว่านะครับห้องวีค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นยับนะฮะ เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง อย่างไว โอ้สองเครื่องอย่างไว โดนไปก่อนแผลหนึ่ง โดนไปก่อนแผลหนึ่ง มีโปรไทม์ งั้นลุงบินต้องโดนแล้วล่ะ ลุงบินต้องโดนแล้วล่ะ โปโรไทม์โอ้ยังไวปั่นไวมาก ปั่นไว้ไปไหน โทเทมน่าเกลียดมากฮะ เอาคอเด็ดก่อนสิ ยังไม่โดนใช่ไหมเราอะ โอเค ข้ามมาฮะ แล้วก็แผลหนึ่งไปคอเด็ด แผลที่2ไปคอเด็ด หูไวจัด น่าจะโซน3เครื่องนี้นะ อย่างไวฮะ โคตรไว ไวมาก เขาปั่นอยู่เครื่องนู้นเนี่ย เขาเสียไม้บ้านฟ้าไปแล้วนะ เราก็ได้เปรียบไป ไม่มาเหรอตะกี้เห็นจะมา น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เราจะไม่ให้ปั่นนะ ลงไปก่อน คอเด็ด คอเด็ดทำไมวิ่งลายนี้ล่ะลูก หรือเครื่องหนึ่ง กลับไปฮุกเดิมปะคอเด็ด ฮุกนี้ไม่ดีเลย ปั่นเครื่องนี้ปะ น่าจะปั่นทางนี้นะ ต้องกระทืบก่อนนะ เอาเรียบร้อยดิคอเด็ดเขาช่วยกันไปฮะ จุกแม่แถวเลยเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย72 72 73 74 75 76ห้อยไปเพื่อน กลับไปดูเครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเขามาซ้ำ ไม่มีคนมา เครื่องนี้ล่ะ มีคนปั่นไหม มันก็อยู่เครื่องนี้ฮะ ผับเข้าให้ ผับเข้าให้ ฮัลโหลยังฆ่าใครไม่ตายเลยเนี่ย ต้องอยู่เครื่องนี้แน่นอนนะ ต้องเอาสักคนก่อน ต้องซ้ำให้ตายสักคนก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ฆ่าจริงๆนะ นิดเดียวฮะ ล้มไปก่อน เครื่องนี้จะเสร็จแล้วทันไหมเนี่ย ลากมาฮุกนี้ฮะ เดี๋ยวไปกระทืบเครื่องฝั่งขวาก่อนนะ มันจะเสร็จแล้วครับ โดนไปก่อนแผง จะทำอะไรจะซ้ำให้เสร็จเลยไง ค่อยเล่นกันไม่ได้หรือเพื่อน ทำอะไร ช่วยเหรอ ช่วยเพื่อนเยอะใช่ไหมเราอ่ะ เห็นช่วยคนนู้นคนนี้นะครับ มา โซนเครื่องนี้ไปเลยฮะ เหลือเครื่องเดียวนะครับ ให้ตาย จะโซนไงวะเนี่ย ต้องลากไปทางนู้นปะ เฮ้ยขางอะไรอะ ไปแล้วเน็ต เครื่องนู้นฮะ มีหลุมครับ เราเจอหลุมนะ มีรอยเท้าฮะ วิ่งไปไหน ทางนี้โอ้โห วิ่งเรียมาเลยฮะ สวัสดีลุง วิ่งไวเกินนะ โดนไปก่อนแผง ไปก้าวตามฮะ เอ้าตีไม่โดน เมา จะเอา ไปฮะไปฮุกนู่นเลย คือตีไม่โดนส่วนหนึ่งมาจากเรากดที่ตีไม่โดนด้วยนะไม่ใช่อะไร ห้อยไป เครื่องไหน เครื่องไหนเครื่องนี้เหรอ เกือบเสร็จแล้วเพื่อน มันมีกระทืบเครื่องแรงนะ หวัดดีคอเด็ด สักแผลก่อนไป ปาโดนไป อีกสักแผลไหมอีกสักแผลไหมเพื่อน เก็บสี่อย่างสวยงามฮะ กับการโซน 2-3 เครื่อง นึกว่าจะเก็บใครไม่ได้ฮะ เห็นอยู่ ตรงนี้นี่เอง โอเค ปิดหลุมด้วย พอเหมาะพอเจาะ ตอนแรกงงกับปุ่ม โอเค 27,000 27,000 นะครับ ก็โอเคนะ เอ้า โดนด่า เฝ้าเก่งจังเลย <laughs> ไม่ได้เฝ้า เขาเรียกว่าโซน วิ่งไปวิ่งกลับนะครับ ไม่ได้เฝ้า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ โดนด่าเฉย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่กดนะครับ ก็เสียสละเวลาสักวินะครับ แตะเบาๆนะฮะไม่ได้กดแรงอะไรเลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆนะครับ โอเคฮะ บ๊ายบายครับ